ครับสวัสดีครับ รายการนี้ชื่อว่าเซน 0.0 ครับ จะเป็นรายการที่ผมทำเพื่อนำเรื่องธรรมะมาพูดนะครับ แล้วก็นำเรื่องสมาธิมาพูดคุยในรายการนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่ใช้ชื่อคำว่าเซน 0.0 เนี่ย นะครับ เดี๋ยวความหมายนะครับ เราก็ค่อยทำความเข้าใจไปกับคลิปนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องราวของ พุทธศาสนารูปแบบเซนทั้งหมด แต่ว่าการที่เราใช้การปฏิบัตินะครับ สู่การเข้าใจในธรรมเนี่ย นั่นคือการเขาเรียกว่ารูปแบบเซนคือการถ่ายทอดธรรมะแบบจากจิตสู่จิตนะครับ มากกว่าการใช้คำพูด ฉะนั้นเราจะไม่พูดเยอะในนี้นะครับ จะค่อยๆเรียนรู้ไปทีละเรื่องทีละเรื่อง บางทีนะครับ ผมอาจจะ นำเรื่องการวาดรูปเข้ามาแชร์ด้วยก็ได้นะครับ ภาพตอนต้นเนี่ยผมก็วาดเองนะครับ หลายๆอย่างนะครับ เป็นจุดที่ทำให้เราเรียนรู้สู่กระบวนการของเรื่องของธรรมะ และ เรื่องราวทั้งหมดถ้าจะพูดถึงเซนเนี่ยนะครับ ก็เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ พุทธเจ้าชูดอกไม้ขึ้นมานะครับ พระสงฆ์ทั้งหมด งงนะครับ ไม่มีใครเข้าใจ เพราะไม่มีการเทศน์ มีแต่พระมหากัสสปะเท่านั้นที่รับรู้ได้ถึงธรรมะตรงจุดนั้น และ พุทธองค์ก็ตรัสนะครับ ก็พูดว่าการถ่ายทอดธรรมะแบบจิตสู่จิตเนี่ยนะครับ พระมหากัสสปะ ได้รับรูปแบบการถ่ายทอดนี้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ การเดินทางของเซนตำนานต่างๆ จึงเริ่มขึ้นนะครับ ตั้งแต่พุทธเจ้าชูดอกไม้ขึ้นมานะครับ ไปจนถึงที่จีนนะครับ พระโพธิธรรมหรือพระอาจารย์ตักหมอก็เป็นผู้ รับช่วงและถ่ายทอดจากอินเดียสู่จีน และเรื่องราวก็ถ่ายทอดไปเรื่อยนะครับ ไม่ว่าจนจะมาถึงที่ญี่ปุ่นก็ตาม แต่ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดก็ตาม พุทธศาสนาหรือพุทธะนะครับ มีแค่พุทธะเดียว รูปแบบอาจจะแตกต่างกันนะครับ ในไทยเนี่ยนะครับ ก็มีพระหลายท่านนะครับ ถ้าเอามีชื่อเสียงจริงก็พุทธทาสภิกขุครับ ที่ท่านมีแนวการสอนนะครับ ที่พูดถึงเรื่องราวของเซน ไม่ใช่แค่เซนนะครับ พูดถึงเรื่องราวของเต๋าด้วย ซึ่งเป็นปรัชญาของจีน หรือแม้แต่ สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ หลายเรื่องที่ ท่าน ได้ ทำการสอนโดยที่ใช้การกระทำใช้ปริศนาธรรม นั่นก็มีรูปแบบที่คล้ายกับเซนเพราะว่าผู้รับรู้นะครับ สามารถรับรู้ได้จากจิตถึงจิตเข้าใจด้วยเวลาอันสั้น แม้แต่พระสมเด็จเองก็มีปริศนาธรรมมากมายนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดนี้นะครับ ผมจะนำมาถ่ายทอดใน เซน 0.0 แล้วเราจะรู้กันว่า 0.0 ทำไมต้องเป็น 0.0 นะครับ ซึ่งคลิปในแต่ละคลิปเกี่ยวกับเซน 0.0 เนี่ยจะเป็นแบบสั้นๆนะครับ พยายามจะไม่ให้เกิน 5 นาที มากที่สุดก็จะให้ 5 นาทีนะครับ แล้วก็ประมาณ 3 นาทีนะครับ ฉะนั้นติดตามนะครับที่เป็นคลิปแรกในการเริ่มต้นนะครับ และเตรียมค่อยๆพบกันนะครับเซน 0.0 ครับ ขอบคุณครับ